The Amazing Spider-Man 2 คือภาพยนตร์ Spider-Man ภาคต่อในฉบับของแอนดรูว์ การ์ฟิลด์ที่คราวนี้จะมีการขยายเรื่องราวเพื่อนำตัวร้ายชื่อดังใน comic หลาย ๆ ตัวมาใช้ เพื่อปูไปยังเหตุการณ์สำคัญหลาย ๆ อย่างที่ Spider-Man ต้องเจอ ซึ่งอาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งความยากลำบากที่เขาต้องผ่านไปให้ได้ด้วย นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดูว่าในภาพยนตร์ The Amazing Spider-Man 2 ปี 2014 จะมีข้อเท็จจริงอะไรที่น่าสนใจ และคุณอาจจะยังไม่เคยรู้กันบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ อีเมลจากป้าเมย์ ในตอนที่ปีเตอร์เช็คอีเมลของตัวเองอยู่นั้น เราจะเห็นด้วยว่ามันจะมีเมลจากป้าเมย์ส่งมาเตือนเขาว่าอย่าลืมซื้อไข่กลับมาที่บ้านเด็ดขาด ซึ่งนี่ก็จะถือว่าเป็นมุกจากภาคแรกที่ป้าเมย์มักจะฝากปีเตอร์ซื้อไข่ แต่เขาก็ลืมเอามันกลับมาที่บ้านอยู่ตลอด เจ โจนาเจมสัน แม้ว่าโจนาเจมสันจะไม่ได้ปรากฏตัวออกมาในจักรวาลภาพยนตร์ชุดนี้แบบชัดเจนเลยแม้แต่ฉากเดียว แต่เราก็จะได้เห็นการกล่าวถึงเขาสั้นๆ ในตอนที่ปีเตอร์ส่งอีเมลไปหาเขาเพื่อหวังจะขายรูปสไปเดอร์แมนให้กับสำนักข่าว Daily Bugle และมันก็น่าจะสื่อได้ว่าตอนนี้ปีเตอร์จะเริ่มทำงานให้กับ Daily Bugle มาได้สักพักแล้วอีกด้วย สุนัขของนักแสดง ในตอนแรกที่ปีเตอร์แอบไปตามดูเกวนอยู่ตลอดช่วงแรกๆหลังจากที่ขอเลิกกับเธอไปแล้วนั้น สุนัขที่เกวนได้เจอพร้อมกับกลุ่มเพื่อน จริงๆแล้วมันก็จะเป็นสุนัขพันธุ์โกลเด้นรีทรีเวอร์ที่เอมมาสโตนและแอนดรูว์การ์ฟิลด์สองนักแสดงในบทนำนั้นรับเลี้ยงเอาไว้ด้วยกัน เนื่องจากในช่วงของการถ่ายทำทั้งสองกำลังคบหากันอยู่จริงๆบ็อกเซอร์ของไรโน ในช่วงต้นของภาพยนตร์ที่สไปเดอร์แมนเดินทางไปจับตัวร้ายอย่างอเล็กเซส ไซสวิชที่กำลังจะกลายไปเป็นไรโนในช่วงท้ายของภาพยนตร์นั้นในจังหวะที่สไปเดอร์แมนดึงกางเกงของตัวละครนี้ออกมา เราก็จะพบได้ว่าบ็อกเซอร์ของเขาก็จะมีลวดลายของแรดปรากฏออกมาอยู่ด้วย เพื่อยืนยันว่าตัวละครนี้ชอบสัตว์อย่างแรดจริงๆ ก่อนที่จะเลือกฉายาของตัวเองเป็นไรโนแทนตัวเองแบบตรงๆไปเลย เค้กของแม็กซ์เดลอน ในฉากที่ตัวละครของแม็กซ์เดลอนเดินทางกลับไปที่บ้านเพื่อเปิดตู้เย็นดูเค้กวันเกิดที่เขาเตรียมไว้เซอร์ไพรส์ตัวเองนั้นลวดลายบนเค้กที่เป็นสีเขียวเหลืองก็จะปรากฏออกมาเพื่อสื่อไปถึง costume ของตัวละครนี้ใน comic ที่กำลังจะกลายเป็นวายร้ายอย่างอิเล็กโตรซึ่งดีไซน์สีเหล่านี้ก็จะไม่ได้ถูกเอามาใช้ในภาพยนตร์แต่อย่างใดเนื่องจากสีดำกับฟ้าก็จะถูกเอามาใช้แทนในการปรับเปลี่ยนดีไซน์นั่นเองอลิสเตอร์สไมล์ สำหรับตัวละครอลิสเตอร์สไมล์เจ้าหน้าที่ในออสคอปที่ปรากฏตัวออกมาต่อว่าแม็กดิลอนในช่วงต้นเรื่องนั้น จริงๆแล้วตัวละครนี้ใน comic ก็จะถือว่ามีบทบาทสำคัญในการเป็นตัวร้ายที่อันตรายที่สุดตัวหนึ่งของสไปเดอร์แมนอีกด้วย เนื่องจากเขาจะเข้าใจผิดว่าสไปเดอร์แมนมีส่วนที่ทำให้พ่อของเขาตาย จนมีการสร้างกองทัพหุ่นยนต์สไปเดอร์สเลเยอร์ออกมาตามล่าสไปเดอร์แมนอย่างหนักในภายหลังอีกด้วย การกลับมาของสแตนลีย์ สำหรับการกลับมา cameo ของสแตนลีย์ในภาพยนตร์ภาคนี้ เขาก็จะปรากฏตัวออกมาในฉากจบการศึกษาของปีเตอร์นั่นเอง ซึ่งถ้ามองจากมุมที่เขาเป็นผู้สร้างตัวละครนี้ขึ้นมาแล้ว มันก็จะเสมือนกับว่าเขาได้เข้ามาดูปีเตอร์ประสบความสำเร็จจากโรงเรียนของตัวเองลงไปด้วยเลยนั่นเอง
Peter Parker. I think I know that guy.
ตัวร้ายที่อาจจะปรากฏตัวในจักรวาลนี้ ในช่วงก่อนที่ภาพยนตร์จะเข้าฉายไม่กี่เดือน ทางทีมงานก็จะทำการสร้างเว็บไซต์ปลอมของสำนักข่าว Daily Bugle ขึ้นมา เพื่อนำเสนอข่าวของวายร้ายสไปเดอร์แมนหลาย ๆ ตัว โดยในเว็บไซต์เราก็จะสามารถพบกับรายชื่อที่น่าสนใจ ได้แก่คลีตัส แคสซิดีหรือคาเนต เฮอร์แมนชอส หรือช็อกเกอร์ เฟเดริก ฟอสเวล หรือบิ๊กแมน และแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ปรากฏตัวออกมาในภาพยนตร์ แต่การนำเสนอข่าวออกมาแบบนี้ มันก็ทำให้หลาย ๆ คนเชื่อว่าตัวละครเหล่านี้จะมีอยู่จริงในจักรวาลของแอนดรูว์ การ์ฟิลด์แน่นอน ไฟล์ลับของบริษัทออสคอปในตอนที่แฮร์รี่ออสบอร์นแอบไปดูไฟล์ลับของบริษัทออสคอปเขาก็จะได้มีโอกาสเห็นรายชื่อไฟล์ที่จะเชื่อมโยงไปถึงตัวละครอื่นๆในจักรวาลสไปเดอร์แมนได้เยอะมากๆ ซึ่งในส่วนของรายชื่อที่น่าสนใจก็จะมีทั้งไฟล์ชื่อ Dr. Morbius File และ Venom Storage 7U ที่จะอ้างอิงถึงวายร้ายตัวฉกาจของสไปเดอร์แมน2คนอย่าง Morbius และ Venom ซึ่งปัจจุบันทั้งคู่ก็ได้มีภาพยนตร์ของตัวเองใน Spider-Man Universe ของ Sony ไปแล้วด้วย เสียงริงโทน ในตอนที่ปีเตอร์แวะไปนอนที่ห้องลับของเขา ซึ่งถูกเตรียมเอาไว้ใช้สำหรับการทดลองต่างๆ ในตอนที่เกวนโทรเข้ามาที่เบอร์ของเขา เพลงริงโทนที่เขาใช้ก็จะเป็นเพลงที่มีทำนองมาจากเพลงธีมคลาสสิกของแอนิเมชันสไปเดอร์แมนในยุค 60 โดยนี่ก็จะเป็นหนึ่งในรายละเอียดที่จะต้องมีปรากฏออกมาในภาพยนตร์สไปเดอร์แมนทุกๆฉบับ เหมือนกับในช่วงของโทบี้แม็กไกวร์ที่จะปรากฏออกมาจากการร้องเพลงของคนในภาคที่ 2 เฟลิเชีย ฮาร์ดี แม้ว่าตัวละครเฟลิเชีย ฮาร์ดีของเฟลิซิตี้ โจนส์จะปรากฏตัวออกมาเป็นเพียงแค่เลขาของแฮร์รี่ที่มีบทบาทไม่มากนักในเรื่อง แต่สำหรับแฟนๆ comic หลายๆคนก็คงน่าจะรู้กันดีว่าตัวละครนี้จริงๆแล้วในเวลาต่อมา เธอจะกลายไปเป็นแบล็คแคทแมวขโมยสาวที่จะมีความสัมพันธ์กับสไปเดอร์แมนทั้งในแบบเพื่อนร่วมงานและแบบคนรักในบางครั้ง ซึ่งนอกจากฝีมือที่ไม่ธรรมดาของเธอแล้ว ตัวละครนี้ก็ยังได้รับความนิยมจากแฟนๆ comic อย่างล้นหลามอีกด้วย ฉากการเผชิญหน้า ในตอนที่สไปเดอร์แมนเผชิญหน้ากับอิเล็กโตรครั้งแรกที่ไทม์สแควร์ก่อนที่เขาจะเอาชนะไปได้ ด้วยการพ่นน้ำใส่อิเล็กโตรนั้น ฉากนี้ก็จะได้รับแรงบันดาลใจมาจาก comic The Amazing Spider-Man ฉบับที่ 9 ปี 1963 ซึ่งจะมีฉากที่สไปเดอร์แมนสามารถล้มอิเล็กโตรได้ ผ่านการค้นพบว่าเขาสามารถใช้ท่อดับเพลิงเอาชนะไฟฟ้าผ่านการลัดวงจรได้นั่นเอง ที่มาของดีไซน์อิเล็กโตร สำหรับดีไซน์ของอิเล็กโตรที่ถือว่าแตกต่างจาก comic มากๆ อย่างการเอาสีเขียวเหลืองออกไป และเปลี่ยนจากมนุษย์หน้าตาปกติ ไปเป็นคนที่มีหน้าตาผิดแปลกนั้น ทางทีมงานก็จะเผยออกมาว่าพวกเขาได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบอิเล็กโตรมาจาก comic Marvel ในจักรวาลอัลติเมทซึ่งตัวละครนี้จะสวมชุดหนัง และมีหน้าตาสีฟ้า แถมยังเสียสติจนยากที่จะคุยแบบปกติได้แล้วอีกด้วย ฉากของกอบลินที่ถูกลบออกในตอนที่แฮร์รี่ออสบอร์นกำลังกลายร่างเป็นกอบลินนั้น เราก็จะเห็นได้แบบชัดเจนเลยว่าภาพยนตร์จะพยายามข้ามเนื้อหาในส่วนนี้ไป ผ่านการตัดต่อแบบไวๆ ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าทีมงานได้ตัดสินใจลบฉากที่แฮร์รี่ออสบอร์นกำลังฟันหลุดออกมา เพื่อทำให้ฟันใหม่ที่แหลมคมพุ่งออกมาแทน โดยเหตุผลมันก็จะเป็นเพราะว่าในรอบทดสอบมีเด็กๆหลายคนกลัวฉากนี้มากเกินไป จนอาจจะทำให้มันไม่เหมาะกับกลุ่มเป้าหมายส่วนใหญ่ของภาพยนตร์ที่เป็นเด็กอายุน้อยนั่นเอง The Itsy Bitsy Spider ในตอนที่สไปเดอร์แมนถูกอิเล็กโตรโจมตีอย่างหนักในช่วงท้าย พลังไฟฟ้าที่ถูกปล่อยออกมา ก็จะถูกทำให้เป็นเมโลดี้เสียงเพลง The Itsy Bitsy Spider ผ่านจังหวะต่างๆ ซึ่งมันจะเหมือนกับตอนที่กรีนกอบลินจากสไปเดอร์แมนฉบับของโทบี้แม็กไกวร์ร้องเพลงดังกล่าวออกมาในตอนไล่ล่าสไปเดอร์แมนอีกด้วย
I hate this song.
แมรี่เจนวัตสัน จริงๆ แล้วในภาพยนตร์ภาคนี้ก็จะถือว่ามีฉากที่ตัวละครแมรี่เจนวัตสันปรากฏตัวออกมาแล้ว ผ่านการแสดงของเชลีนวูดลีซึ่งเธอจะปรากฏตัวออกมาหลังจากที่ปีเตอร์ฟังสุนทรพจน์สำเร็จการศึกษาของเกวนไปจนถึงฉากในช่วงท้ายที่ไรโนกำลังโจมตีผู้คน แต่ฉากเหล่านั้นก็ได้ถูกตัดออกไปหมดเลย เนื่องจากยังไม่มีการ confirm ภาพยนตร์ภาคที่ 3 ออกมาแต่อย่างใดในตอนนั้น ดร.คาฟกา ในตอนที่อิเล็กโตรถูกจับไปขังที่สถาบันเรเวนครอฟเราก็จะได้มีโอกาสพบกับดร.คาฟกา นักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมัน ซึ่งเป็นคนก่อตั้งสถาบันนี้ใน comic ขึ้นมาด้วย โดยจริงๆ แล้วตัวละครนี้ใน comic จะเป็นผู้หญิง และเคยทำงานร่วมกันกับปีเตอร์อยู่บ่อยครั้ง แต่จะไม่ได้เป็นคนจิตใจไม่ดี ที่ชอบทรมานอิเล็กโตรแบบในภาพยนตร์อย่างแน่นอน เกือบหลุดปาก จังหวะที่แกวนเผลอตะโกนเรียกชื่อของปีเตอร์ออกมา แล้วเอามืออุบปากเอาไว้เพราะกลัวว่าจะมีคนรู้ความจริงนั้น จริง ๆ แล้วฉากนี้ก็จะมาจากความผิดพลาดของเอมมาสโตนทั้งหมดเลย เพราะอันที่จริงแล้ว เธอจะต้องพูดคำว่าสไปเดอร์แมนออกมาในการเรียก แต่ทางผู้กำกับก็ดันชอบปฏิกิริยานี้ของเอมมาสโตนมากๆ เนื่องจากมันดูสมจริง และยังไม่ทำให้ character หลุดธีม
Sorry, I love you. Don't hate me.
ชุดของเกวนสเตซี ในฉากการเสียชีวิตของเกวนสเตซีชุดที่เธอสวมในฉากดังกล่าว ก็จะเรียกได้ว่าตรงตาม comic ที่เธอเสียชีวิตทุกประการเลย อย่างการสวมโค้ทสีมิ้นท์ไว้ที่ด้านนอก ชุดสีม่วงไว้ด้านใน และสวมรองเท้าบูท การจากไปของเธอในภาพยนตร์ฉบับนี้ จึงน่าจะถือว่ามีความใกล้เคียงกับใน comic มากที่สุด ต่างเพียงแต่เหตุการณ์และสถานที่ก็เพียงเท่านั้น ตี 1:21 นาทีในตอนที่เกวนเสียชีวิตลงไปในหอนาฬิกา จากเหตุการณ์ที่เธอตกลงมาจากที่สูงแล้วปีเตอร์ช่วยเธอไม่ทัน เวลาของนาฬิกาบนหอคอย ก็จะหยุดลงไปที่เวลา 01:21 นาทีพอดี โดยนี่ก็จะเป็นการอ้างอิงไปถึง comic คลาสสิกอย่าง The Amazing Spider-Man ฉบับที่ 121 ซึ่งเป็นฉบับที่เธอเสียชีวิตลงไป ฉากสุดโหดที่ถูกตัดออก แต่เดิมหลังจากฉากการเสียชีวิตของเกวนภาพยนตร์ก็จะมีการนำเสนอความรุนแรงเพิ่มเติมมากกว่านี้เยอะมากๆ อย่างการทำให้ตัวแฮร์รี่ออสบอร์นที่เป็นกอบลินเข้ามาหัวเราะเยาะปีเตอร์ที่กำลังเศร้าอยู่ ก่อนที่ปีเตอร์จะเข้าไปสังหารแฮร์รี่ลงไป เพื่อเป็นการตัดบทตัวละครนี้ไปเลย แต่ฉากดังกล่าวก็ได้ถูกตัดออก เพื่อลดความรุนแรง และทำให้ภาพยนตร์ได้รับเรทไม่เกิน PG-13 นั่นเอง
You were my friend, and you betrayed me!
การผสมผสานไอเดียของกรีนกอบลินสำหรับกรีนกอบลินฉบับของแฮร์รี่ออสบอร์นในภาพยนตร์เรื่องนี้ ทีมงานก็จะทำการผสมผสานกันระหว่างกรีนกอบลินคลาสสิกที่จะขี่เครื่องร่อน ซึ่งจะใช้ระเบิดตามปกติ และก็จะผสมผสานที่มาของการได้พลังผ่านการใช้เลือดของสไปเดอร์แมนซึ่งนี่ก็จะเป็นที่มาที่เหมือนกับในจักรวาลอัลติเมทแม้ว่าในโลกอัลติเมทกรีนกอบลินจะกลายร่างเป็นปีศาจกลายพันธุ์ตัวใหญ่ที่ไม่เหลือเค้าของมนุษย์แล้วก็ตาม เหตุผลที่ไรโนสวมชุดเกราะคล้ายหุ่นยนต์ สำหรับการออกแบบตัวละครไรโนในภาพยนตร์ สาเหตุที่ตัวละครนี้จะต้องสวมชุดแบบหุ่นยนต์หนึ่งในปัจจัยหลักเลย ก็คือการพยายามสร้างชุดแรกให้ตัวละครนี้สวมแบบใน comic ก็อาจจะถือว่าทำให้ดีไซน์ของตัวละครดูแปลกตา และไม่สมจริงมากเกินไป ทีมงานจึงใช้ดีไซน์จากจักรวาลอัลติเมทที่ตัวละครนี้จะมีชื่อว่าอเล็กซานเดอร์โอเฮิร์นแทนแถมเขายังสวมชุดเกราะแรดแบบหุ่นยนต์เป็นหลักอีกด้วย แม้ว่าจะถูกไอรอนแมนเข้ามาปราบหลังจากปล้นธนาคารก็ตาม เกวนเกือบรอดชีวิต แต่เดิมนั้นทางผู้กำกับอย่างมาร์คเว็บก็จะถือว่าเคยวางแผนให้เกวนสเตซีรอดชีวิตมาได้แล้ว เนื่องจากเขารู้สึกว่าการมีอยู่ของเอมมาสโตนในภาพยนตร์เป็นเรื่องที่ดีมากๆ แต่เมื่อมานึกย้อนดูว่าหากเขาจะไว้ชีวิตตัวละครนี้ มันก็อาจจะเป็นการไม่เคารพ comic ต้นฉบับของสแตนลีย์มากเท่าไหร่ เขาจึงยอมจำใจสังหารตัวละครนี้ แม้ว่ามันอาจจะทำให้หลายๆคนต้องเสียใจก็ตาม Sinister Six ในตอนที่กูสตาฟไฟเออร์สหรือ The Gentleman กำลังเดินไปในห้องทดลองที่ออสคอปเราก็จะสามารถเห็นเบาะแสที่จะสื่อไปถึงการตั้งกลุ่ม Sinister Six ออกมาได้แบบชัดเจนมากๆ ผ่านอุปกรณ์ที่ออสคอปสร้างขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นหนวดของดร.ออกโตปัสและปีกของวอลเจอร์รวมไปถึงชุดของไรโนซึ่งนี่ก็จะเป็นการสื่อออกมาแบบชัดเจน ว่าตัวร้ายเหล่านี้ในจักรวาลของผู้กำกับมาร์คเว็บจะไม่ได้สร้างชุดและอุปกรณ์ต่างๆขึ้นมาเอง เหมือนกับในภาพยนตร์ฉบับอื่นแต่อย่างใดที่ส่วนใหญ่ตัวละครเหล่านี้จะริเริ่มโครงการของตัวเองขึ้นมาจากศูนย์ โดยที่ไม่มีออสคอปมาเกี่ยวข้องเลย
He is most eager to join us.
โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับข้อเท็จจริง และสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน ในภาพยนตร์ The Amazing Spider-Man 2 ที่ถือว่าเป็นภาพยนตร์ภาคต่อ ซึ่งมีฉากสะเทือนใจหลาย ๆ ฉากปรากฏออกมาเยอะมาก ๆ แต่สิ่งที่น่าเศร้ากว่านั้นก็คือภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้กลับกลายเป็นผลงานเรื่องสุดท้าย ในฉบับของแอนดรูว์ การ์ฟิลด์ไปซะอย่างนั้น เนื่องจากไม่มีการอนุมัติภาคต่อออกมาให้จบไตรภาค และเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจจาก The Amazing Spider-Man 2 ปี 2014 นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ